เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 10,850 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ไปคำนวณกันนะครับ หลายท่านนะครับคงจะเห็นผมคำนวณเงินสมทบนะครับในแต่ละตัวเลขกันไปแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับคนที่ ตัวเลข 10,850 นะครับ ก็คือ 60 เดือนสุดท้าย เงินสมทบประมาณนี้นะ จะได้ไปฝึกคำนวณกันด้วยนะครับ เรามาดูสูตรการคำนวณบำนาญนะครับชราภาพกันหน่อยนะ ต้องทวนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะเข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันมาจากไหนตัวเลขนั้นตัวเลขนี้นะครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ และจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% นะครับของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือน คือทุกๆ 12 เดือนนะครับ หลังจากที่ 180 เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ ทุกๆ 12 เดือนจะได้เพิ่มอีก 1.5 นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการได้รับบำนาญก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คือยิ่งส่งมากก็ยิ่งได้มากนะครับ ซึ่งสูตรคำนวณมันจะแบ่งเป็นออกเป็น 2 สูตรนะครับ สูตรแรกในกรณีจ่ายครบ 180 เดือนแบบเป๊ะๆนะครับ มันก็จะเอา 20% เนี่ยแหละไปคูณกับเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับเลย แล้วก็หาร 100 ก็เท่ากับบำนาญ ส่วนสูตรที่ 2 ในกรณีเราจ่ายเพิ่มมันจะมีวงเล็บนะครับ ก็เอา 1.5 ไปคูณจำนวนปีที่ส่วนเกินมานะครับ เพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ทำงานส่งประกันสังคมมาสมมุตินะ อันนี้สมมุติทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวน 10,850 นะครับ 10,850 มาจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ผมก็จะลบ นะครับ 15 ปีก่อนเพื่อหาปีส่วนเกิน โดยเอา 35 ตั้งนะครับ ลบ 15 ปี เท่ากับ 20 ปีส่วนเกินที่เพิ่มมานะครับ 20 ปีส่วนเกินไม่หายไปไหน มันถูกนำมา คูณนะครับ โดยเอา 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราได้อยู่แล้วบวกกับ 30% นะครับที่ได้เพิ่มมา เป็น 50% 50% นะครับ คูณ 10,850 50 คูณ 10,850 แล้วก็หาร 100 เพื่อให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ 5,425 บาทนะครับ ที่เป็นบำนาญให้กับคนที่ส่งมา 35 ปีตลอดชีวิตนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประกันสังคมนะครับ เริ่มมีการส่งมานะครับ เริ่มมีการสมทบวันที่ 31 ธันวาคม 2541 นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะไม่นับนะครับ เขานับตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ คือนับการสะสมนะครับเงิน กรณีชราภาพนะครับ เราไปดูจำนวนปีอื่นบ้าง ส่งประกันสังคมมา 30 ปีนะครับจำนวน 10,850 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% 20% บวก 22.5% เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,850 เป็น 4,611 บาทนะครับบำนาญ 4,611 บาท ต่อมานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 10,850 นะครับ วิธีการคิดนะครับ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 15 20 บวก 15% เป็น 35% 35% ของ 10,850 เป็น 3,798 บาท ต่อมานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 10,850 นะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับสูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 7.5 เป็น 27.5% 27.5% ของ 10,850 เป็น 2,984 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 10,850 นะครับ 20% ของ 10,850 บาทคือ 2,170 บาทนะครับ 2,170 บาทที่เป็นเงินบำนาญให้กับคุณไปตลอดชีวิตนะครับนี่คือเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองส่งประกันสังคม 35 ปีนะครับได้เงินบำนาญ 5,425 บาทส่งประกันสังคม 34 ปีได้เงินบำนาญ 5,262 บาทส่งประกันสังคมมา 33 ปีได้เงินบำนาญ 5,100 บาทส่งประกันสังคมมา 32 ปีได้เงินบำนาญ 4,937 บาทส่งประกันสังคมมา 31 ปีนะครับได้เงินบำนาญ 4,774 บาท ส่งประกันสังคมมานะครับ30 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,611 บาทส่งประกันสังคมมา 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,449 บาทส่งประกันสังคมมา 28 ปีได้เงินบำนาญ 4,286 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปีได้เงินบำนาญ 4,123 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,960 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,798 บาทส่ง 24 ปีได้เงินบำนาญ 3,635 บาท ส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,472 บาท ส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,309 บาท ส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,147 บาท ส่ง 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,984 บาท ส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,821 บาท ส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,658 บาท ส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,496 บาท ส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,333 บาท และก็ส่ง 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,170 บาทนะครับ นี่คือการส่งเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,850 นะครับ ด้วยจำนวนปีที่แตกต่างกันก็ทำให้เงินบำนาญได้มากได้น้อยแตกต่างกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์หน่อย สามารถเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียว อยากจะรู้ว่าเราส่งประกันสังคมมากี่ปีแล้วนะครับ ก็สามารถเช็คได้ผ่าน @LINE SSO ไทยนะครับ สามารถเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ สแกน QR Code ได้ทางหน้าจอนี้เลยนะครับ เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน @LINE นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากสำนักงานประกันสังคม แล้วก็ใครมีเรื่องราวที่จะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำเอา เรื่องราวนะครับ ประกันสังคมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ จะได้เป็นความรู้ให้กับท่านอื่นๆด้วยนะ สอบถามกันเข้ามาเลยใต้คลิปวิดีโอนะครับ